กฎหมายภาษีอากร เรื่องแหล่งเงินได้ที่ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เสนออาจารย์ธนวัฒน์ พิสิฐจินดา อาจารย์ผู้บรรยายกฎหมายภาษีอากร ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์ วิทยาลัยการเมืองและการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รายชื่อสมาชิกประจำกลุ่ม หนึ่ง นางสาววนิดา ทองเพชร สอง นางสาวกนกวรรณ อุดมพงษ์ สาม นายกิตติพันธ์ รัตนโชติ สี่ นางสาวณัฐนิชา สุริยเกต ห้า นายยุติกร แก่นสม และ หก นางสาวนันทิการ วงศ์สุวรรณ
ค่ะเราก็จะมาดูกันที่หลักแหล่งเงินได้ คือแหล่งที่มาของเงินได้ แบ่งได้เป็นเงินได้จากแหล่งในประเทศ และนอกประเทศ และเงินได้จากแหล่งต่างๆ เราก็จะมาดูกันที่ประมวลกฎหมายรัษฎากรมาตรา สี่สิบเอ็ด ผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เนื่องจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในประเทศไทย หรือเนื่องจากกิจการของนายจ้างในประเทศไทย หรือเนื่องจากทรัพย์สินที่มีอยู่ในประเทศไทย ต้องเสียภาษีตามบทบัญญัติในส่วนนี้ ไม่ว่าเงินได้นั้นจะจ่ายในหรือนอกประเทศ วรรคสอง ผู้อยู่ในประเทศไทยมีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้ว เนื่องจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือเนื่องจากทรัพย์สินที่มีอยู่ในต่างประเทศ ต้องเสียภาษีเงินได้ตามบทบัญญัติในส่วนนี้ เมื่อนำเงินได้พึงประเมิน นั้นเข้ามาในประเทศไทย วรรคสาม ผู้ใดอยู่ในประเทศไทยชั่วระยะเวลาหนึ่ง หรือระยะเวลารวมทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ในปีภาษีใด ให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย เราก็จะมาดูกรณีเงินได้จากแหล่งในประเทศ กรณีเงินได้จากแหล่งในประเทศหมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องมาจากมี หนึ่ง หน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย หรือ สอง กิจการที่ทำ ในประเทศไทย หรือ สาม กิจการของนายจ้างในประเทศไทย หรือ สี่ ทรัพย์สินที่มีอยู่ในประเทศไทย ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันในกรณี เงินได้ที่เกิดขึ้นจากแหล่งนอกประเทศไทยนะคะ หมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องมาจากมี หนึ่ง หน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศ หรือ สอง กิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือ สาม ทรัพย์สินที่มีอยู่ในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ แหล่งเงินได้ที่ต้องนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หมายถึงแหล่งที่มาของเงินได้ อาจอยู่ภายในและภายนอกประเทศ หลักการสำคัญของภาษีเงินได้นะคะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีต้องมีความสัมพันธ์กับรัฐที่จัดเก็บตามหลักแหล่งเงินได้ หลักถิ่นที่อยู่ และหลักถิ่นสัญชาติ ประเทศไทยนะคะจัดเก็บตามหลักแหล่งเงินได้และถิ่นที่อยู่ค่ะ แหล่งเงินได้นะคะ แม้ผู้มีเงินได้จะไม่มีถิ่นที่อยู่หรือสัญชาติของประเทศนั้น แต่หากมีเงินได้จากหรือเนื่องจากประเทศนั้น ผู้มีเงินได้ควรเสียภาษีเงินได้ให้กับรัฐบาลของประเทศที่เป็นแหล่งของเงินได้นั้น ไม่ว่าเงินได้นั้นจะจ่ายในหรือนอกประเทศ เนื่องจากประเทศแหล่งเงินได้ต้องสูญเสียทรัพยากรเพื่อก่อให้เกิดเงินได้นั้นค่ะ หลักถิ่นที่อยู่นะคะ ผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศใดควรมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีเงินได้ให้กับประเทศที่เป็นถิ่นที่อยู่ ไม่ว่าจะมีเงินได้ที่ได้รับโดยตรงหรือโดยอ้อมจากแหล่งเงินได้ทั้งในประเทศและนอกประเทศ เนื่องจากผู้ที่อยู่ในประเทศใดต้องใช้ทรัพยากรของประเทศนั้นค่ะ
ครับ มาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แหล่งเงินได้เกิดในประเทศ หลักแหล่งเงินได้ ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ผู้มีเงินได้มีหน้าที่ต้องเสียภาษีได้ตามประมวลรัษฎากรกำหนดไว้เสมอ ทั้งนี้ไม่ว่าผู้มีเงินได้นั้นจะเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย หรือไม่ก็ตาม และไม่ว่าเงินได้พึงประเมินนั้นจะจ่ายในหรือนอกประเทศ จะเกิดขึ้นเป็นประจำหรือครั้งคราว ที่เป็นผลสืบเนื่องจาก หนึ่ง หน้าที่งานที่ทำงานในประเทศไทย เนื่องจากที่ที่การงานเป็นลูกจ้างรับจ้าง วิชาชีพ อิสระต่างๆ ที่ทำในประเทศไทย เช่น การว่าความ รับทำบัญชี สอนหนังสือ เงินได้ของนักร้อง นักแสดง นักกีฬาต่างประเทศ ที่ได้จากการแสดงในประเทศไทยในเวลาสั้นๆ เป็นต้นนะครับ ชาวต่างชาติซึ่งเข้ามาทำงานในประเทศไทย ได้รับเงินในประเทศไทยบางส่วน อีกส่วนได้รับในต่างประเทศ ต้องนำเงินได้ทั้งสองส่วนมารวมคำมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีได้บุคคลธรรมดา
สองนะคะ กิจการที่ทำในประเทศไทย เนื่องจากการประกอบธุรกิจหรือการลงทุนในประเทศไทย เช่นการขายสินค้าให้บริการทั่วไป และการให้บริการการเงิน โดยที่ผู้มีเงินอาจไม่ได้เข้ามา หรือไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็ได้ สาม กิจการของนายจ้างในประเทศไทย เนื่องจากการทำงานให้แก่กิจการในประเทศไทยของนายจ้างที่อยู่ในประเทศไทย แม้ผู้มีเงินได้จะต้องปฏิบัติงานในต่างประเทศ กรมสรรพากรวางแนวปฏิบัติว่า หากนายจ้างในประเทศไทยเป็นผู้จ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง หรือผู้รับทำงานให้แล้ว ถือเป็นเงินได้ เนื่องจากกิจการของนายจ้างในประเทศไทย ต้องเสียภาษีให้ประเทศไทย ถ้าสาขาต่างประเทศเป็นผู้จ่าย ไม่ต้องเสียภาษีให้ประเทศไทย สี่ ทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย เนื่องจากการขายทรัพย์สินที่มีอยู่ในประเทศไทย หรือดอกผลของทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย เช่น ดอกเบี้ย เงินปันผล เงินได้ค่าเช่า เป็นต้นค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาดูเรื่องกรณีเงินได้จากแหล่งนอกประเทศไทยนะคะ ก็คือหลักถิ่นที่อยู่ Resident Rule ก็คือหลักนี้คือหลักที่ว่าผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศใดต้องเสียภาษีให้แก่ประเทศนั้น ไม่ว่าผู้นั้นจะมีเงินได้จากแหล่งเงินได้ในประเทศใดหรือเป็นคนสัญชาติของประเทศนั้นหรือไม่ก็ตาม หลักดังกล่าวมีบทบัญญัติไว้ในประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง และวรรคสาม ตามบทบัญญัติดังกล่าวบุคคลจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามหลักถิ่นที่อยู่ ก็คือหากเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลนั้นอยู่ในประเทศไทยชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลารวมทั้งหมดไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีหนึ่ง ก็คือระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องติดต่อกันหรือต่อเนื่องกันตามมาตรา สิบเอ็ด วรรคสาม ใช้ถ้อยคำที่ว่า ชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลารวมทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีใด ฉะนั้นการที่ ไปไปมามาระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ เมื่อนับระยะเวลาในปีภาษีนั้นๆแล้ว อยู่ในประเทศไทยอ่ะไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย แต่ถ้าปีภาษีต่อมาอยู่ไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็ไม่ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยในปีภาษีต่อมา ตามหลักเกณฑ์ที่สองนะคะ ก็คือมีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วจากเหตุใดเหตุหนึ่ง ดังต่อมานี้ กไก่คือหน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศ และกิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ และหลักเกณฑ์ที่สามก็คือนำเงินได้พึงประเมินนั้นเข้ามาในประเทศไทย ก็คือกรมสรรพากรอ่ะ เห็นว่าต้องเป็นการนำเงินเข้ามาในปีภาษีเดียวกับที่ได้รับเงินได้พึงประเมินจึงต้องเสียภาษี หากนำเงินได้ที่ได้รับข้ามปีอ่ะไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวข้างต้นที่กล่าวมา จึงจะเป็นบุคคลที่จะต้องเสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาตามหลักถิ่นที่อยู่ ของ เงินได้เกิดจากแหล่งนอกประเทศ
บริษัทรถยนต์ช้างน้อย มีบริษัทตั้งอยู่ที่ประเทศไทย จังหวัดกรุงเทพมหานคร แต่ได้สาขา แต่ได้ขยายสาขาย่อยออกไปสามประเทศคือ หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่น ให้นายสมศักดิ์เป็นผู้จัดการสาขา สอง ประเทศอังกฤษ ให้นายสมชายเป็นผู้จัดการสาขา และ สาม ประเทศสิงคโปร์ ให้นายสมพงษ์เป็นผู้จัดการสาขา โดยทุกๆเดือน บริษัทรถยนต์ตราช้างน้อย จะจ่ายเงินเดือนที่เป็นรายได้จากการขายรถให้แก่ผู้จัดการสาขาในต่างประเทศเดือนละ สองแสน บาท เช่นนี้ นายสมศักดิ์ นายสมชาย และนายสมพงษ์ ต้องเสียภาษีตามหลักดินแดนหรือไม่
จากกรณีที่เพื่อนได้ถามผมมานะครับ กรณีดังกล่าวถือเป็นกรณีที่กิจการของนายจ้างอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นเมื่อนายสมศักดิ์ นายสมชาย และนายสมพงษ์เป็นบุคคลธรรมดาที่ได้รับเงินได้จากกิจการของนายจ้างในประเทศไทย เช่นนี้ทั้งสามคนจะต้องได้รับเงินเดือนจากกรณีที่นายจ้างมีกิจการอยู่ในประเทศไทยนั่นเอง ดังนั้นทั้งสามคนจึงต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยตามประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง เพราะถือเป็นการทำงานให้แก่กิจการของนายจ้างซึ่งอยู่ในประเทศไทย โดยผู้มีเงินได้ทั้งสามคนได้ปฏิบัติงานในต่างประเทศนั่นเองครับ
ลิซ่าเป็นนักร้องสัญชาติไทย และเป็นนักร้องของค่ายดังที่ประเทศเกาหลี มีเงินได้จากการร้องเพลงและออกรายการแสดงคอนเสิร์ตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท ลิซ่าได้ส่งเงินกลับให้พ่อแม่ที่ประเทศไทย เป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ลิซ่าได้อยู่ประเทศไทยเป็นระยะเวลา สอง เดือนเท่านั้น ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นนี้ ลิซ่าต้องเสียภาษีตามหลักถิ่นที่อยู่หรือไม่
ส่วนกรณีของลิซ่า นักร้องสัญชาติไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศ กรณีดังกล่าวเห็นว่าแม้เงินได้จะเกิดขึ้นนอกไทย และได้นำเข้ามาในประเทศไทยในปีภาษีเดียวกันจริง แต่กรณีดังกล่าวนี้ลิซ่าไม่ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะอยู่ในประเทศไทยมิครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจึงไม่ต้องตามประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง และวรรคสาม ดังนี้ลิซ่าจึงไม่ต้องเสียภาษีให้แก่ประเทศไทยนั่นเองครับ จึงกล่าวโดยสรุปได้ว่าแหล่งเงินได้ในประเทศหรือหลักดินแดนนั้นต้องเสียภาษีทุกกรณี ไม่ว่าผู้มีเงินได้จะเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย หรือไม่ว่าเงินได้นั้นจะใช้จ่ายในหรือนอกประเทศ จะเกิดขึ้นประจำครั้งคราวหรือเป็นประจำก็แล้วแต่เงินที่ได้อาจจะเกิดขึ้นจากผลสืบเนื่องที่มาจากหน้าที่การงานในประเทศไทย กิจการที่ทำในประเทศไทย กิจการของนายจ้างในประเทศไทย หรือทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย กรณีเช่นนี้ต้องเสียภาษีทุกกรณีนะครับ ตามหลักดินแดน ส่วนกรณีแหล่งเงินได้ที่เกิดนอกไทยหรือหลักถิ่นที่อยู่ จะเสียภาษีต่อเมื่อมีเหตุสามประการเกิดขึ้นในปีภาษีนั้น เน้นย้ำนะครับ สามประการต้องครบทั้งสามประการ โดยประการที่หนึ่งคือ ผู้มีเงินได้เป็นผู้อยู่ในประเทศไทย ในปีภาษีนั้นชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือหลายระยะเวลารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเท่านั้น และกรณีที่สอง เงินได้ที่เกิดขึ้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากหน้าที่การงานในต่างประเทศ หรือกิจการที่ทำในต่างประเทศ หรือทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ และกรณีที่สามถึงจะครบองค์ประกอบก็คือ ผู้มีเงินได้นั้นนำเงินได้เข้ามาในประเทศไทยในปีภาษีเดียวกันนั้นกับที่เกิดเงินได้นั่นเองครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ กับเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ในเรื่องของวิชากฎหมายภาษีอากรหวังว่าจะคงเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ กลุ่มกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้าครั้งหน้ามีอะไร ที่น่าสนใจจะนำมาฝากอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ